สวัสดีค่ะผู้ฟังที่น่ารักทุกๆท่าน สบายดีกันใช่ไหมคะ ก่อนมาฟังกันป้าดาขออาชี้แจงสักนิดนะคะว่านิยายเรื่องนี้ป้าดาเขียนขึ้นตามความคิดและจินตนาการของตัวเองถ้าชื่อนามสกุลหรือว่าชื่อเล่นของตัวละครไปพ้องกับท่านผู้ใดป้าดาก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะว่าไม่มีเจตนาอื่นใดนอกจากเพื่อความบันเทิงเท่านั้น และสำหรับท่านผู้ฟังที่อายุน้อยกว่าสิบแปดปีได้โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยค่ะ ว่านิยายเรื่องนี้ ป้าดาเขียนขึ้นแต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ใช่เรื่องจริงแต่ประการใด ขอบคุณค่ะมาฟังกันเลยค่ะ เสน่หาเจ้าหัวใจตอนที่ยี่สิบสอง ผ่าตัดตอนที่หนึ่ง คุณชลัดถามทันทีที่หลานชายเดินกลับเข้ามาในห้องด้วยใบหน้าที่เป็นกังวลเล็กๆผมมีธุระต้องทำครับแล้วจะกลับพัทลุงเลย กอดลากับทุกๆคนอย่างรีบเร่งแล้วเขมนันก็รีบออกไปที่หน้าบ้าน กองศิลป์บูลและสุเทพรออยู่แล้ว พอกองศิลป์ออกรถเขมนันก็โทรศัพท์หาเฮียยูนทันที เฮียมีคนเจ็บท้องผมจะพาไปโรงพยาบาล เฮียเตรียมห้องให้ด้วยนะครับใครวะคนสำคัญครับเออรีบมาครับเฮีย วางหูจากเฮียยูนหรือว่านายแพทย์ประยูรศักดิ์แล้วเขมนันก็สั่งให้กองศิลป์เหยียบเต็มที่หัวใจของเขาเต้นแรงไม่รู้ว่าอีกคนเป็นอะไรมากแค่ไหนเพราะเสียงที่ได้ยินสุดท้ายออกจากเครือเครือและอ่อนแรงซึ่งผิดวิสัยที่เคย คนเก่งของเขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน นึกดีใจที่การเอ่ยขอคบทำให้หล่อนใกล้ชิดเขาเข้ามาอีกนิด และในเวลาเจ็บป่วยหล่อนก็คิดถึงเขาเป็นคนแรก ก็แสดงว่าหล่อนก็มีใจให้เขาบ้างแล้วหรือเปล่านะ รถคันโตแล่นมาจอดหน้าร้านเขมนันกระโดดลงจากรถทันใดก้าวยาวๆไปยังประตูหน้าร้านยกมือขึ้นตบประตู พร้อมกับส่งเสียงเรียก พอประตูเปิดเขาก็ถลาเข้าไปในร้าน สุดเท่และบูนตามมาติดๆคุณรุ้งอยู่ไหน ข้างในค่ะเขมนันเดินตรงเข้าไปที่หน้าเคาน์เตอร์คนตัวบางของเขานั่งเอนเอนรอด้วยใบหน้าซีดเซียว พอหล่อนเห็นเขาก็ค่อยๆลุกขึ้นยืนทั้งๆที่ตัวงอ หนูรุ้งเป็นไงบ้าง เขมนันเดินเข้าไปชิด เจ็บค่ะไม่บรรเทาลงเลยเสียงสั่นๆเครือเครือตอบกลับ ใบหน้าเกลี้ยงเกลาอ่อนแรง บุญกับสุเทพอยู่เป็นเพื่อนน้องๆที่นี่นะเขมนันสั่งเสร็จก็หันไปทางสองสาวผมจะพาเจ้านายของคุณไปโรงพยาบาล มีอะไรจะโทรมาบอกไปกันเถอะหนูรุ้ง แล้วร่างสูงของเขาก็ย่อตัวลงตวัดร่างบางขึ้นสู่อ้อมกอด พุดซ้อนถือกระเป๋าสะพายใบเล็กของเจ้านายเดินตามไปส่งที่รถ สุเทพเดินตามเจ้านายหันไปบอกว่า ช่วยดูแลร้านให้คุณรุ้งนะสุเทพ พอได้รับคำสั่งสุเทพก็หยุดเดินตามบูนลูบหัวมันเบาๆปิดประตูร้านแล้วพุดซ้อนก็หันไปทางคนตัวโตหน้าหนวดที่ยืนกับหมาตัวโตมองหน้าทั้งคู่สลับกันแล้วก็แนะนำตัวเองว่า เคยเห็นกันมาหลายครั้งแต่ก็ยังไม่ได้รู้จักกันเป็นทางการเลยฉันชื่อพุดซ้อนค่ะเรียกพุทธก็ได้ส่วนนี่พี่ชบาพี่สาวพุทธค่ะ ผมบูนครับเป็นเออเป็นอะไรดีเป็นลูกน้องนายใหญ่ละกันยินดีที่ได้รู้จักพุดซ้อนกับชบาอย่างเป็นทางการครับ สุเทพจำฉันได้ไหมพุดซ้อนยื่นมือส่งให้สุเทพแลบลิ้นออกมาเลียเรียกเสียงหัวเราะของเจ้าของมือได้เป็นอย่างดีแสดงว่าจำได้ ว่าแต่นายใหญ่ของคุณมาจีบเจ๊ของพุทธหรือคะ คำถามตรงๆของน้องสาวกับคนที่เพิ่งจะทำความรู้จักกันทำให้ชบาตกใจรีบบอกว่าฉันขอโทษแทนน้องด้วยค่ะที่ถามอะไรออกไปอย่างนั้นฉันจะไปเตรียมหาผ้าห่มกับหมอนให้คุณนะคะเตรียมไว้ถ้าเจ้านายของคุณกับเจ๊ของฉันไม่กลับมาคุณคงต้องค้างที่นี่ บุญพยักหน้ารับไปพุทธ ชบาคว้าแขนน้องสาวดึงให้ไปด้วยกันบุญได้แต่ยิ้มตามหลัง คนน้องยังเด็กนักคิดอย่างไรก็พูดอย่างนั้น ไม่ถึงห้านาทีสองสาวก็หอบอุปกรณ์การนอนมาให้ เชิญตามสบายค่ะต้องขอโทษด้วยที่ต้องให้นอนโซฟาข้างล่างเพราะว่าข้างบนไม่มีห้องนอนแล้วค่ะ และฉันก็หวังว่าเจ๊จะไม่เป็นอะไรมากและกลับมาคืนนี้ไม่เป็นไรครับขอบคุณ ผมก็หวังอย่างนั้นเช่นกันเพราะมีงานรอเราอยู่ ว่าแต่ผมต้องทำความสะอาดห้องน้ำห้องครัวก่อนนอนหรือเปล่า คำถามกับใบหน้าล้อเลียนของเขาทำให้ชบาหลุดหัวเราะตอบว่าไม่ต้องค่ะดึกแล้วแต่พรุ่งนี้ไม่แน่นอนหลับฝันดีค่ะ นอนหลับฝันดีค่ะคุณบูนสุเท่ด้วยจ้ะ พุดซ้อนลูบหัวสุเท่อย่างเอ็นดู สองพี่น้องเดินขึ้นข้างบนพร้อมกับปิดประตูที่บันไดทางขึ้นด้วย คุณนั่งห่างๆก็ได้ค่ะ เสียงอ่อนแรงของคนที่นั่งชิดอยู่ข้างกายมือหนาของเขาจับมือหล่อนไว้ตลอดทางลูบเบาๆทุกครั้งที่หล่อนกัดฟันทนความจุกเสียดในท้อง ผมเป็นห่วงหนูรุ้งนะอยากจะช่วยผ่อนความเจ็บปวดแต่ไม่รู้จะทำอย่างไรเกือบถึงโรงพยาบาลแล้วทนนิดนึงนะครับ และพอรถเลี้ยวเข้าที่โรงพยาบาลชื่อดังรุ้งรสาก็บอกเขาทันทีไปโรงพยาบาลของรัฐได้ไหมคะฉันกลัวไม่มีเงินจ่าย มือหนายื่นมาลูบผมของหล่อนอย่างอ่อนโยนกระซิบว่า คุณเป็นแฟนนายใหญ่นะหนูรุ้ง ฉันยังไม่ได้ตกลงเลยนะคะ ตกลงไม่ตกลงผมก็ไม่สนแล้ว คำตอบดื้อดึงทำให้รุ้งรสาได้แต่มองเขาตาปริบๆคนดื้อส่งยิ้มให้ผมจะบอกให้นะถึงผมจะมีหนี้สินเยอะแต่ก็มีปัญญาจ่ายค่าโรงพยาบาลหรอกนาอย่ากังวล ความมีน้ำใจของเขาทำให้รุ้งรสาตื้นตันยิ่งนัก แต่หล่อนก็ไม่ควรรบกวนเขา ฉันไม่อยากรบกวนคุณ คนไม่สบายบอกเสียงอ่อย ไม่รบกวนเลย แค่หนูรุ้งหายป่วย ผมก็ดีใจเป็นที่สุดแล้ว คนฟังได้แต่เงียบ ในใจก็แอบปลื้มเล็กๆ กับความห่วงใยของเขา ถ้าเป็นแฟนกันจริงๆ เขาจะห่วงใยมากมายแค่ไหนกันนะ รถมาจอดที่หน้าอาคารฉุกเฉิน ร่างสูงกระโดดลงจากรถ ยกมือไหว้ใครคนหนึ่ง ที่อยู่ท่ามกลางพยาบาลและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล เฮียสวัสดีครับ ปากบอกสวัสดี แต่มือของเขาช้อนร่างของหล่อน วางลงบนเตียงรถเข็นอย่างอ่อนโยน เออหวัดดี อ้าว ไม่ได้เจ็บท้องคลอดหรอกหรือ คำถามนั้นทำให้รุ้งรสาเงยหน้าขึ้นมอง รู้สึกงงว่าพูดถึงเรื่องอะไรกัน ใครเจ็บท้องคลอดลูก ไม่ได้เจ็บท้องคลอดครับ แต่เจ็บท้อง ฉันยังแอบนึกว่านายไปทำผู้หญิงคนไหนท้อง ฉันยังแอบนึกว่านายไปทำผู้หญิงที่ไหนท้องหรือเปล่า แล้วจะพามาคลอด เลยเตรียมห้องคลอดเอาไว้รอ ทั้งคนพูดคนฟัง พากันหัวเราะขำ ไม่เว้นแม้กระทั่งคนป่วย เฮียหาเรื่องให้ผมแล้วไหมเล่า คนตัวโตตอบ ฝากเฮียดูแลแฟนผมด้วยนะครับ เสียงดังฟังชัดจนรุ้งรสาหัวใจเต้นแรง ไม่ต้องห่วง ผมขอเข้าไปเป็นเพื่อนคนป่วยได้ไหมครับเฮีย ได้ลงทะเบียนแล้วตามมา รุ้งรสานึกแปลกใจที่เขาเรียกผู้ชายคนนั้นอย่างสนิทสนม แต่ไม่มีเวลาคิดหาคำตอบในเวลานี้ รุ้งรสาถูกเข็นมาที่ห้องหนึ่ง ซึ่งในห้องเต็มไปด้วยอุปกรณ์ต่างๆ คนอื่นๆออกไปแล้ว เหลือพยาบาลหญิงสองคน ทำการลอกคราบหล่อนในเวลาไม่ถึงนาที พอเปลี่ยนชุดเป็นชุดคนไข้เสร็จแล้ว คนหนึ่งทำการวัดความดัน อีกคนเจาะเลือด วัดความดันเสร็จ ก็สอบถามอาการ ทำการบันทึกรายละเอียดต่างๆ รุ้งรสาก็ตอบ ต่อไปก็นิ่วหน้าไปด้วย เพราะความเจ็บแน่น เจาะเลือดเสร็จก็ใส่น้ำเกลือ ครั้งที่สองในชีวิตที่รุ้งรสาต้องมานอนโรงพยาบาล และถูกใส่น้ำเกลืออย่างนี้ ครั้งแรกอาหารเป็นพิษเมื่อสามปีก่อน นอนโรงพยาบาลไปสองวัน ครั้งนี้ก็หวังว่าจะไม่เป็นอะไรมาก และไม่นอนโรงพยาบาลหลายวัน ไม่อย่างนั้นค่าใช้จ่ายคงลดเงินในบัญชีลงมากทีเดียว ไม่นานร่างสูงของเขาก็ตามเข้ามายืนข้างๆเตียง จับมือหล่อนเอาไว้ บีบเบาๆ ยกขึ้นจูบบ้าง รุ้งรสารู้สึกเขินยิ่งนัก คิดถึงคำว่า แฟน ของเขาที่ใครๆก็ได้ยิน แล้วก็ได้แต่นอนหน้าร้อนเผา ในขณะที่พยาบาลสองสาว แอบมองแล้วก็หน้าแดงกับการกระทำของเขา รุ้งรสาพยายามแกะมือออก แต่เขาก็ไม่ยอมปล่อย ไม่สนใจด้วย และคุณหมอหญิงวัยกลางคนก็เดินเข้ามากับเฮียคนนั้น ซึ่งตอนนี้มีชุดกาวคลุมอยู่ สวัสดีครับคุณรุ้งรสา ผมนายแพทย์ประยูรศักดิ์จึงสุรเวช สวยๆข้างผมนี่แพทย์หญิงพรสิริ จะมาเป็นผู้ดูแลคุณรุ้งรสาครับ สวัสดีค่ะคุณรุ้งรสา สวัสดีค่ะคุณหมอ รุ้งรสายกมือไหว้คุณหมอทั้งสอง ที่หน้าตายิ้มแย้มอบอุ่น บอกอาการหมอหน่อยนะคะ รุ้งรสาก็เล่าอาการอีกครั้ง โดยมีคนที่ยืนอยู่ข้างเตียง ช่วยเสริมนิดหน่อยตามที่รู้ และคำพูดของเขาก็ได้รับสายตายิ้มยิ้ม กลับมาจากคุณหมอเฮีย รุ้งรสาทำเป็นไม่สนใจ มองและสนทนาแต่กับคุณหมอพรสิริ ไม่ต้องกังวลนะคะ ทำใจให้สบาย โน่นคนที่กังวล คุณหมอเฮีย ทำปากยื่น มาทางคนที่ยืนอยู่ข้างๆเตียง บังคับ เอ้ย ขอร้องว่าเฮียต้องหาหมอผู้หญิงให้เท่านั้น รู้ดอกนาว่าห่วง เจ๊ครับ เฮียว่าผม คนถูกว่าฟ้องเจ๊ ซึ่งคุณหมอพรสิริได้แต่ยิ้ม รุ้งรสานอนฟังหน้าร้อนเผาๆ ทำหน้าไม่ถูก ส่วนคนที่ถูกกล่าวหาว่าหวง ก็หัวเราะเห่อเหอะ หรือว่าไม่หวง คุณหมอเฮียย้ำถาม หวงครับ คำตอบที่ชัดเจนแบบไม่เสียเวลาคิดของเขา ทำให้รุ้งรสาใจเต้นแรงระรัว ลืมเลือนความเจ็บปวดใดๆไปสิ้น รู้สึกเขินจนไม่รู้จะวางหน้าอย่างไร ก็เลยต้องหลับตา ได้ยินเสียงคุณหมอพรสิริถามว่า ตอนนี้ยังเจ็บแน่นในท้องอยู่หรือเปล่าคะ พอถูกถาม รุ้งรสาก็สำรวจตัวเอง แล้วก็รู้ว่า ความแน่นหรือว่าเจ็บในท้องบรรเทาลงไปอย่างมาก ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่แล้วค่ะ เพราะว่าคุณรุ้งรสาได้รับยาแก้ปวด เอาละ หมอจะส่งคุณเข้าเครื่อง ซี ที สแกนนะคะ จะได้รู้ว่าที่ปวดแน่นในท้องเป็นเพราะอะไร ไม่เจ็บใช่ไหมคะ ถามเพราะในชีวิตยังไม่เคยเข้าเครื่องที่ว่านี้สักที ไม่เจ็บค่ะ แต่อาจจะอึดอัดบ้าง เพราะบางช่วงต้องกลั้นหายใจ เครื่องจะเป็นคนบอกให้หายใจหรือว่ากลั้นหายใจ ทำตามนั้นนะคะ แล้วมาดูผลกันว่าเป็นอะไร จะได้รักษาได้ถูก รุ้งรสาพยักหน้ารับคำตอบ คุณหมอหันไปทางคนที่อยู่ข้างๆเตียง เฉพาะคนไข้นะ คนให้กำลังใจไม่เกี่ยวจ้ะ รุ้งรสาได้ยินเสียงหัวเราะเห่อๆอย่างอารมณ์ดีจากเขา พร้อมแล้วใช่ไหมคะคนไข้ คุณหมอถาม ค่ะ และพยาบาล หรือว่าเจ้าหน้าที่ห้องสแกนก็เข้ามารายงานตัว และทำการเข็นเตียงไปยังห้องสแกนร่างกาย เป็นครั้งแรกในชีวิต เป็นครั้งแรกในชีวิต ที่รุ้งรสาได้มีโอกาสเห็น เครื่องสแกนที่ว่า ตัวมันโต เป็นวงกลม ตั้งเด่นอยู่กลางห้อง คุณรุ้งรสาเลื่อนตัวลงไปนอนบนเตียงนั้นได้ไหมคะ เจ้าหน้าที่ถาม รุ้งรสาขยับไปนอนที่เตียงนั้น โดยมีเจ้าหน้าที่ช่วยจับชุดให้เข้าที่เข้าทาง พร้อมกับอธิบายวิธีการทำงานของเครื่อง และวิธีที่จะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ไม่ถึงสิบนาทีทุกอย่างก็เรียบร้อย เจ้าหน้าที่ก็เข็นเตียงกลับมายังห้องเดิม ห้องว่างเปล่าไม่มีคนตัวโตอยู่ในนั้น รอผลจากคุณหมอนะคะคุณพยาบาลบอกขอบคุณค่ะ คุณพยาบาลคนนั้นออกไปจากห้องแล้วไม่นานนักคนตัวโตก็กลับเข้ามาในห้องทรุดตัวลงนั่งข้างเตียงเกาะราวเตียง ส่งสายตาอ่อนโยนห่วงใยมาให้พร้อมกับมือหนาก็เกลี่ยผมที่ปิดหน้าผากให้หล่อนอย่างเบามือ เข้าเครื่องมาเป็นอย่างไรบ้างครับหนูรุ้ง คำถามอบอุ่นเป็นกันเองนั้นขัดกับใบหน้าที่รกรุงรังเป็นที่สุด อึดอัดนิดหน่อยเหมือนกับที่คุณหมอพูด ตอนที่ต้องกลั้นหายใจกลัวขาดใจค่ะ มือหนายื่นมาจับมือบางของหล่อนบีบเบาๆปลอบใจ แต่ก็ผ่านไปด้วยดีรุ้งรสาเขินรู้สึกไม่คุ้นชินกับความสนิทสนมถึงเนื้อถึงตัวของเขาก็เลยพยายามดึงมือออกเขาก็ปล่อยแต่ด้วยดีเก่งมากครับคนเก่งของผมตอนนี้คุณยังเจ็บอยู่ไหมเจ๊บอกว่าถ้าเจ็บก็บอกจะได้เพิ่มยาให้อีก คำบอกกับดวงตาที่ส่งประกายหวานมาให้รุ้งรสาสายหน้าที่ร้อนเผาของตัวเองไปมาเบาๆ หัวใจเต้นแรงระรัวทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ยกมือข้างที่ไม่มีน้ำเกลือขึ้นแตะแก้มตัวเองส่วนคนพูดก็หัวเราะน้อยๆอย่างพอใจ พอหายเขิน ก็คิดได้ว่ายังไม่ได้ขอบคุณเขาก็เลยพูดขึ้นขอบคุณมากนะคะที่พาฉันมาโรงพยาบาลและช่วยดูแลตอนนี้ฉันอยู่ในมือหมอแล้ว คุณ เอ่อจะกลับบ้านก็ได้นะคะดึกแล้ว ผมยังไม่กลับพัทลุงจนกว่าจะรู้ว่าหนูรุ้งเป็นอะไร คุณทำอะไรที่พัทลุงคะได้โอกาสก็เลยถาม ผมทำงานก่อสร้างนานๆทีถึงจะว่างมาสักทีแต่ว่าก็คิดถึงคุณทุกวันนะสุเทพก็คิดถึง คำบอกคิดถึงของเขา หัวใจดวงน้อยอบอุ่นยิ่งนักและการอยู่ใกล้ชิด ก็รับรู้ถึงความอ่อนโยนของเขา ทำให้รุ้งรสากล้าที่จะถามกลับ สุเทพบอกคุณหรือคะ ผมรู้ใจมันคำตอบนั้นทำให้รุ้งรสาไม่รู้จะโต้ตอบว่าอย่างไรและมือหนาของเขาก็จับมือของหล่อนขึ้นแตะริมฝีปากจูบดังจ้วบ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่แวะมาฟังถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าดาด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนค่ะนอนหลับฝันดีแล้วก็มาเจอป้าดาในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ